สวัสดีจ้า พากันเดินทางเข้าเมืองอีกแล้วจ้าพี่น้องจำจุดนี้ได้ไหมคะที่เราพาเก็บเห็ด ผึ้ง เกาลักนี่ต้นไม้ตอนนี้ เหลือแต่กิ่งก้านจ้ะ ลัดเลาะไหลเขา เข้าถนนใหญ่นะคะแถวๆนี้ก็จะเป็นป่าเห็ด ที่เราเก็บกันอยู่ประจำจ้ะ พาชมบรรยากาศตามไหลทางไปด้วยนะจ๊ะ ตอนนี้เรากำลังเดินทางไปที่เฮนเซลโฮมหรือว่าตัวอำเภอนะคะ ไปจับจ่ายใช้สอยค่ะ คุณแรมโบ้ชวนไป เป็นเพื่อนนะคะ ห่างจากบ้านก็ประมาณ 22 กิโลเมตรจ้า ขาวโพลนไปทั้งดงทั้งป่าทั้งเมืองแหละพี่น้องจ๋า
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ถุงเต็มด้านหลังเลยจ้ะพี่น้อง การเข้า ซูเปอร์มาร์เก็ตเราไม่ต้องเสียค่าถุงค่ะ <laughs> พี่โบขนมาเต็มเลย
Mm. Jättehög.
อ่ะอ่ะโอ๊ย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 ไม่ต้องลองให้ดูก็ได้จะรู้ เขาบอกว่าถนนเนี่ยมันลื่นมาก <laughs> Jättehal ก็คือ
Och kolla.
ยะ
Snart
อ๋อ แกบอกโอ้คนละก็คือให้ดูไอ้หลังคา พลังงานแสงอาทิตย์ค่ะ ของ คนใน
Snart jag har ström igen. Kanske.
2 นาทีเองมั้ง3 นาทีเองมั้งคะนี่ถึงถนน สายกลางแล้วจ้ะถึงถนนสายกลางแล้วจ้ะพี่น้อง What and second? Avocado. Avocado. Avocado.
14.
อ๋อ tack แกบอกเอามะเขือไหม บอกว่าเอาค่ะ ขอบคุณค่ะ Tack så mycket älskling. มะเขืออาปาจีน อะโวคาโดจ้า แกกำลังหารายการที่เขาโปรโมชั่น ลงในโทรศัพท์เรานะคะ ตอนนี้อยู่ที่ห้างลีเดนนะคะ ก็ อันนี้กาแฟค่ะ เราได้กาแฟละ หยิบอะไรมาบ้าง
Frysa den vi har eller vi ska köpa en till.
ซื้อควิงกะอีกแล้วค่ะ อาหาร ใน
Vad ska vi göra? Köpa en till eller vi ska frysa det vi har?
อุ๊บทินได้ ตามใจคุณค่ะ
Nej, jag frågar dig.
<laughs> ควิงกะก็คือ อาหารในช่วงคริสต์มาส
Vi kan frysa det.
Vi har inget frysa อ๋อ kan köpa inget fara บอกตามใจคุณเขาบอกผมถามคุณ อ่ะ ซื้อก็ซื้อ
Den lagom.
Spara i frysen ละ ช่วงนี้ก็จะออกมาเยอะ ก็บอกว่าเดี๋ยว หั่นแล้วก็เอาเข้าตู้แช่ไปบ้าง Ja tack ซื้อครีมอาบน้ำอัลมอนด์ให้ค่ะ บอกเอาครีมทาผิวอะไรบ้าง Jag har hemma inget fara pappa. Jag har tack บอกมีแล้วไม่เอาขอบคุณค่ะอ๋อ <laughs> ซื้อน้ำยาล้างเล็บให้ Ja tack อ๋อ Ja tack น้ำยาเช็ดเครื่องสำอาง สำลีด้วย Tack tack จากลีเดนเข้ารูสตา ลากโคลยไปแล้ว ลากโคลยไปแล้ว โคลยคือตะกร้านะคะ Ja tack älskling
En.
ซื้อสบู่ล้างมือค่ะ
En.
จากอันนี้สบู่ล้างมือเขาทำจากลิงงอนนะคะ ลูกแดงแดงอะค่ะ จะหยิบสองอัน อันนี้ก็คือ อะไรนะไฮยาซีนค่ะสองอันสองอัน ซื้อเทรทเมนต์ให้ Tack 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 โอ้ยโอ้ยโอ้ย Tack så mycket หยิบม่าน นี่ หยิบผ้าม่านแล้วก็ ถุงมือ จับเตาเนาะ แล้วก็ที่รองความร้อนจ้ะ ช่วงนี้ก็จะ เริ่มจัดบ้านแล้ว เพื่อต้อนรับคริสต์มาสนะแกไปหยิบเพิ่มมาให้อีกชุดหนึ่งค่ะ จะได้เอาไปแต่งบ้านจ้ะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย เสื้อซันตาคลอสสำหรับต้อนรับคริสต์มาสค่ะ อันนี้ก็มีแล้วค่ะ มีอยู่3ตัวค่ะ ปีนี้ไม่ต้องซื้อค่ะ พาพี่น้องชมนะ ซันตาคลอสในรูปต่างๆก็ออกมาวางขายแล้ว นี่ตัวหนึ่งตัวหนึ่งก็ไม่ใช่ถูกนะ600กว่าบาทนะคะตัวหนึ่งค่ะ มาแล้วซันต้าซันต้า
Bad son.
Jag har Santa hemma
Ja.
บอกว่าฉันมีซันตาคลอสอยู่ที่บ้านแล้ว จ้ะพี่น้อง
Så den var häftig rock. Hela rock'n'roll.
เอ๊ะนั่นนะ
De.
<laughs> คุณแรมโบ้บอกว่า häftig ก็
Eller den där uppe.
โอ้ยะโอ้ยโอ้ยโอ้ยมีรูปต่างๆซันตาคลอส ก็ละ ซันตาซันตาซันตาคลอสตัวจริง
5000.
5,000 5,000 โคนพี่น้อง 5 35จ้ะ ต้นคริสต์มาสต้นนี้ 5,000 โคนพี่น้อง5 3.5 หมื่นกว่าบาทค่ะ ประมาณ17,000 18,000อ่ะพี่น้อง 500 ก็คือตัวละ500โคนนะคะ5 5 3 5ประมาณ1,800 1,000 โคนจ้ะ
Kolla den där uppe, kolla.
3,400 บาท
Kolla älskling den.
ยะ แกบอกคนละ älskling บอกดูโน่นที่รัก อุ้ย ฟีนฟีนสวยสวย ฮะ
Jag sitter här och läser.
เออ ฮะ Tack så mycket älskling แกไปหยิบกางเกงมาให้ Tack tack
Jäklar.
อ๋อโอเค
Var jag åka skidor kan man ta.
ซื้อกางเกงให้ลูกสาวตัวหนึ่ง ลูกจะไปเล่น เจ็ตสกี แกหยิบให้ผักกาดหอมตัวหนึ่งค่ะสีแดงของแม่น้องออรอน
Och så.
ซื้อสีให้น้องออรอน โอ้ jättebra ดีมากดีมาก ห้างที่สอง ต่อแถวยาวๆไป ออกจากห้างที่สองพี่น้อง ตอนนี้ฝนตก สนใจสนใจหากระทะให้จ้ะ จากรุสตามาเออร์บี้ ห้างที่สามจ้า น้องวันเยอรมนีจ้ะ แก อันนี้ชงชานะคะ เรามีชาฟันสิงโตค่ะ เราก็ใส่แบบนี้ ของที่บ้าน นำไปให้เดีย ให้ลูกชายที่บ้าน ได้กระทะใบใหม่แล้วพี่น้องค่ะ ใบเล็กๆน่ารัก เวลาทำกับข้าวให้คุณแรมโบ้ครั้งละจานอย่างเงี้ยค่ะ นี่ เราสามารถทอดปอเปี๊ยะได้ด้วย มันก้นลึกเนาะ นี่เลย หม้อหุงข้าวในเมืองฝรั่ง มันก็จะมี ที่นึ่งด้วยนะคะ นี่ ใช้ของคุณแม่ ฉลวยผินประดับค่ะ ถ้าอันนั้นเสียแล้วค่อยมาซื้ออันนี้ หาซื้อของเล่นให้น้องนูราค่ะ ตอนนี้ สอเครื่องวาดให้น้องออรอนจ้ะ ฮะ
Lite mer.
400
Ja, 50 mer.
สองอันนี้ก็คือ 450 บาทโดยประมาณฟืนนะพี่น้องแพง นี่สองอัน 160 โครน ฟืนแพงในเมืองหนาว
In istället.
อืม
Ja, ta det.
ยะ อาปาชีนส้มนะคะ
Ska lägga i
ยับ ยะครับ หยิบมะเขือเทศจ้ะ <laughs> มีความสุขตอนนี้เข้าห้างวิลลิตแล้ว น้องวันเยอรมนีช่วยนับด้วยนะ นี่ห้างที่ 4นะจ๊ะ คุณแรมโบ้หยิบส้มอีกแพ็คหนึ่งนะคะ ส้มเหมือนกันแต่มีชื่อคนละอย่างนะคะ ที่ผักกาดหอม หยิบคราวก่อนก็คือ อาปาชีน อันนี้เครมมันทีนค่ะ แพ็คหนึ่งก็ 40 โครน 4 3 2 ประมาณ100 กว่าบาท แผนกผัก <laughs> สอนสอนสอนแผนกชีส โยเกิร์ตนมเนย เล็งเล็งแผนกไก่อีกแล้วค่ะ พาเข้าแผนกไทยอีกแล้วพี่น้อง ว้าวว้าว พาเข้าแผนกไทยอีกแล้วพี่น้อง <laughs> น้ำจิ้มป๊อปเปี๊ยะเดี๋ยวไปดูค่ะว่ามีอะไรบ้าง น้ำจิ้มไก่จ้ะ อาหารไทยวันนี้ไม่ขาดอะไรเลยจ้ะ ที่บ้านมีครบเลย ก็อดไม่ได้เนาะหยิบไป3ถุงนะคะก๋วยเตี๋ยวเส้นจันทร์จ้ะ
Ta av låda så tar den.
ห้างที่5จ้า Dollarstore
Ja.
เข้าห้าง Dollarstore ต่อ ได้ครีมรองพื้น กำลังดูเครื่องสำอางให้ หาลิปสติกสีชมพูให้ Rosa färg eller lila darling
Va?
สีม่วงอ่อนๆก็ได้ lila
Men då skulle vi ha rosa eller lila så.
Lila så fin tack tack ขอบคุณค่ะ ได้แล้วจ้ะ สีม่วงกับสีชมพูไปผสม ชอบงานครัวงานไม้ พี่น้องดูค่ะนี่ แต่ในครัวไทยของเราโอ้มีเกือบ20อันจ้ะ ชอบแบบนี้จ้ะ เห็นแล้วก็มีความอยาก แต่ก็เต็มครัวแล้วจ้ะ เยอะมาก
Alla fram.
ซื้อไอ้อะไรนะ handset ก็หูฟังนะหูฟังโทรศัพท์นะคะ เดี๋ยวโอเคทัก
Ja, så ni kan prata just.
พี่น้องจ๋าออกจากห้างที่5ดูค่ะ อากาศมืดขนาดนี้แล้ว ตอนนี้รถแทบจะไม่มีที่ใส่เลยจ้ะ หลายย่ามหลากหลาย <laughs> ต่างๆ สวัสดีครับ บ๊ายบาย คุณแรมโบ้อย่าไปด้วยไปด้วย แกบอกว่าจะกลับบ้านด้วยไหมจ้ะก็จบทริปนี้หาเดินห้าห้างรัวๆค่ะจ้ะตอนนี้เป็นเวลาบ่าย 4:14นะพี่น้องนี่ก็คือฤดูหนาวของประเทศสวีเดนก็จะดูมืดค่ำแบบนี้นะ แทบจะไม่มีแสงอาทิตย์ค่ะ ดูเหมือนกลางคืนเลยค่ะนี่ เดี๋ยวเก็บภาพบรรยากาศแสงสีไฟตามไหลทางให้พี่น้องได้ชมนะคะ เป็นเส้นทางกลับบ้านแล้วค่ะตอนนี้นะคะ จากเฮนเซเลโฮมสู่เลนดอล่าบ้านเราจ้าตอนนี้กำลังเดินทางกลับบ้านนะคะ จากเฮนเซเลโฮมสู่หมู่บ้านหลังเขาของเราก็ประมาณ 20 กว่ากิโลเมตรค่ะ
Lidl.
เอ็นลีเดนเรามาห้างหนึ่งลีเดน
Sen Rusta.
ลูสตาทู
Sen Ö och B.
เอบี number 3
Och sen Willys.
วิลลิส number 4
Och sen Dollarstore.
Dollarstore ห้าห้างจ้ะพี่น้องเดินจนขาลาก <laughs> ก็มีความสุขนานๆจะได้ผ่อนคลายด้วยการเดินห้าง สบายๆค่ะ ให้เขาผ่อนคลาย คุณแรมโบ้เขาชอบเดินแบบนี้ก็ได้ของมาเต็มคันรถแหละพี่น้อง จ้าพี่น้องจ้าตอนนี้มาถึงบ้านแล้วค่ะโน่นคุณแรมโบ้หิ้วไป3ถุงค่ะ กำลังเปิดประตูอยู่ แล้วก็ในรถอีกเต็มเลยในรถอีกเต็มเลยจ้า ขอบพระคุณที่ติดตามไปเข้าเมืองไปช้อปปิ้งไปดูข้าวของต่างๆด้วยกันนะคะ คุณแรมโบ้มาอีกรอบแล้วค่ะ เดี๋ยวเมียอะไร ห้ายามใหญ่ๆเลยจ้ะพี่น้อง พอมาถึงก็เรียกได้ว่าเทกองกองแล้วกันค่ะวันนี้ ไม่เอ่ยชื่อเอ่ยนามข้าวของที่ซื้อมานะคะตามที่ท่านเห็นแล้วค่ะ <laughs> เหนื่อยมากแล้วก็เมารถด้วยค่ะ นี่แหละพี่น้องช่วงนี้ก็จะเน้นเป็นของใช้ หรือว่าเสื้อผ้าอะไรก็จะเป็นสีแดงเนาะเพราะว่ามันเข้าสู่ช่วงเทศกาลคริสต์มาสจ้ะอันนี้ก็เดี๋ยวจะ modify นะคะเป็นผ้าม่านผืนใหญ่ทั้งหมดเนี่ยมันมี4ผืนเดี๋ยวจะมาแยกเป็นหมอนมั่งม่านเล็กบ้างค่ะเดี๋ยวมา modify มา ตกแต่งประดับประดาบ้าน เพื่อต้อนรับเทศกาลคริสต์มาสนะคะ ข้าวของก็จะกองกองประมาณนี้ยังมีอีกส่วนหนึ่งที่คุณแรมโบ้ เอาเข้าตู้เย็นอยู่ค่ะขอบพระคุณที่ติดตามไปเข้าเมืองดูข้าวของสิ่งของต่างๆใน ซูเปอร์ห้างร้านของประเทศสวีเดนจ้ะ จ้ะโชคดีมีความสุขทุกท่านนะคะสำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนจ้า ค่ะขอบคุณและสวัสดีค่ะ